ที่มาเชื่อเลยนะคะพี่เลี้ยงก็พาออกไปรับใช้พระเจ้า จากการที่เราไปกับพี่เลี้ยงก่อนนะคะครั้งแรกพี่เลี้ยง แล้วก็ต่อมาก็เริ่มออกไปรับใช้กับอาจารย์คนอื่นๆนะคะก็ การรับใช้ก็คือต้องมีพี่เลี้ยงไปด้วยอะค่ะตลอดเลย <coughs> มีอาจารย์พี่เลี้ยงไปแล้วก็แบบครั้งแรกก็ไปกับอาจารย์ปริญญาต่อไปก็เริ่มไปกับอาจารย์ติ๊กเริ่มไปกับอาจารย์แมวประมาณนี้ค่ะประสบการณ์และการรับใช้ก็ เมื่อมีพี่เลี้ยงไปด้วยเนี่ยเราก็เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์นะคะมีการช่วยเหลือคือมีปัญหาอะไรก็คือ พี่เลี้ยงจะออกหน้าก่อนเราเนี่ยจะตามหลังแล้วก็คอยดูว่าเออเขาจะแก้ปัญหากันยังไงนะคะเมื่อเรารับใช้เติบโตมา หลายปีแล้วนะคะก็ได้มาดูกลุ่มใหญ่ขึ้นนะคะเหมือนกับไปดูที่อาจารย์ก็มอบหมายให้มากขึ้นแล้วก็ออกไปคนเดียวกลายเป็นว่า เราเนี่ยไปเป็นหัวหน้าทีม นะคะก็ บางครั้งก็ยังรู้สึกว่าตัวเองนี่ยังไม่ค่อยเติบโตที่ในการที่จะดูแลแก้ปัญหาแก้ปัญหาก็ยังไม่ค่อยได้บางครั้งปัญหายิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งเหยิงอะไรก็ประมาณนี้ค่ะอาจารย์ ก็บางทีก็มีความท้อแท้เหมือนกันนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่า เออพระเจ้าเนี่ยเรียกเรามารับใช้ จะให้เรามารับใช้ทางไหนแต่พูดถึงว่าหนูเป็นคนก็เหมือนอาจารย์คือเป็นคนชอบถวาย ก็มีความรู้สึกว่าเออเมื่อเรารับใช้ออกไปดูแลพี่น้องรู้สึกเป็นงานที่ไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเอองั้นเรากลับมา เป็นนางลิเดียดีกว่านะคะเพราะข้าพเจ้านี่ข้าพเจ้าคิดว่าการหาเงินนี่ข้าพเจ้าหาเงินเก่งนะคะ ก็เอออาจารย์ก็มาสอนวันนี้เลยจี้ใจดำเลยว่าเออเราไม่ใช่คิดแต่ว่าอยากจะหาเงินถวายพระเจ้าพระเจ้าเรียกให้เรามารับใช้พระเจ้าด้วยก็ข้อนี้หนูอธิษฐานกับพระเจ้ามาหลายวันเลยนะคะอาจารย์ว่าขอพระเจ้าชี้ทางว่าจะให้ไปพันเป็นนักธุรกิจ
เอ๊ะ
หรือว่าจะให้รับใช้เอ่อก็วันนี้ก็ได้คำตอบนะคะก็ต้องเป็นนักธุรกิจควบคู่กับการรับใช้ไปด้วยนะคะเราจะไม่ทิ้งงานรับใช้การดูแลลูกแกะของพระเจ้านะคะก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะวันนี้หนูก็ได้คำตอบที่อธิษฐานมาหลายวันเลยค่ะว่าได้แล้ว <laughs> หรือว่าทำควบคู่ไว้ทั้งสองอย่างค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะที่อาจารย์เข้ามาสอนวันนี้ค่ะได้คำตอบเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ต้องทำทุกอย่างที่พระเจ้าอยากให้เราทำทำตามพระประสงค์สูงสุดนะครับก็คือพาคนมาหาพระเจ้า แล้วก็ สร้างเสริมเขาให้เขาเติบโตกับพระเจ้า เราจะไปเปลี่ยนใครไม่ได้เลยถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเราเองก่อนเราจึงต้องเปลี่ยนตัวเราเองและเราก็จะช่วยเหลือคนอื่นและสอนคนอื่นได้ นี่ก็เป็นเวทีใหญ่ที่ท้าทายชีวิตเรามากที่สุดนะครับอย่าท้อแท้นะครับพระพรใหญ่กำลังอยู่ข้างหน้าท่าน
อะเราต้องสมดุลในทุกสิ่งอาจารย์มีของประทานค่ะมีของประทานเราต้องตีสนิทในในในพระวิญญาณแล้วก็มีของประทานค่ะอาจารย์มีของประทานแล้วก็เราต้องมีทุกอย่างอะค่ะอาจารย์มีทุกอย่างที่พระเจ้าให้กับเรามาซึ่งเราไม่สามารถออกไปรับใช้โดยโดยตัวของเราเองได้ค่ะเราออกไปแต่เราไม่สามารถออกไปด้วยตามเนื้อหนังของเราได้แต่เราต้องตีสนิทในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าค่ะแล้วก็รู้ด้วยว่าเรามีของประทานอะไรเราจะพัฒนาของประทานเราได้อย่างไรค่ะทำเป็นแบบอย่างให้แกะดูค่ะอาจารย์ค่ะนี่คือคนนี่คนที่มีใจรับใช้ต้อง
ใช่
ให้พระวิญญาณเป็นผู้นำในชีวิตของเราค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับ ดีมากเลยแล้วก็ดีที่สุดก็คือไม่เพียงแต่มีพระวิญญาณ เราต้องเป็นคนหนึ่งที่ฟังเสียงพระเจ้าอยู่เรื่อยๆพระเจ้าจะเติมเต็มในสิ่งที่เรายังทำไม่ได้ สิ่งที่เราขาด และเมื่อเราอธิษฐาน พระเจ้าจะเริ่มเปิดทางแต่ไม่ได้จบที่การอธิษฐานจงออกไป นะเหมือนในมัทธิวที่บอกเรายี่สิบแปดนะฮะมัทธิวยี่สิบแปดบอกว่าจงออกไป เราต้องออกไปไปพบคน นะฮะ แล้วก็ออกไปแบบสามารถช่วยเหลือคนได้ถ้าเราถ่อมใจลงคนก็ฟังเรา แต่ถ้าเราใช้ความเป็นอีโก้ อีโก้บางอย่างก็เป็นเรื่องดี คนมีอีโก้ก็จะเป็นคนที่กล้านะแต่อีโก้ที่ไปกระทบคนไปกระทบคนอื่นอันนี้ต้องแก้ไข นะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องทุกคนที่ออกไปรับใช้ ทำให้ท่านเห็นเลยนะครับว่าโลกข้างนอกกว้างมาก และท่านเองกำลังถูกพัฒนา ผมก็ภาคภูมิใจ คนที่ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าจริงๆคือไม่เพียงแต่เห็นว่าชีวิตส่วนตัวเป็นเรื่องใหญ่แต่ต้องมองว่าเรื่องการรับใช้พระเจ้าเรื่องชีวิตกับพระเจ้านั้นเป็นเรื่องใหญ่และผมเชื่อว่าใครที่คิดแบบนี้ทำแบบนี้พี่น้องสำเร็จทุกเรื่องนะครับและท่านจะเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าใช้ได้ นะ และท่านจะเป็นคนหนึ่งที่จะมีผลงานอย่างมาก นะวันหนึ่งเมื่อท่านไปสวรรค์ท่านจะมี เขาเรียกว่าพระสิริของพระเจ้า นะฮะ เป็นเกียรติศักดิ์ศรีอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งแต่ละคนจะได้รับไม่เท่ากัน นะครับท่านอาจจะได้รับมากกว่าผู้นำอีกมากมายที่เคยดูแลท่านก็ได้นะครับผมอาจจะได้รับน้อยกว่าท่านเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้วัด ที่ ที่ใครคนใดคนหนึ่งแต่พระเจ้าวัดทั้งชีวิตของเรานะครับ
ตัวตน เพราะว่าตัวตนของเรานี้แหละค่ะ เป็นเป็นหนึ่ง ที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งในทีมของเราได้ เหมือนเราเป็นผู้นำเราต้องชนะตัวตนของเราให้ได้ การที่เราจะชนะตัวตนของเราให้ได้ก็คือเราจะต้องเติบโตในพระวจนะของพระเจ้า เราจะต้อง ถูกสร้าง แล้วก็เติบโตในการรับใช้ การรับใช้ก็คือถ้าเรามีทีมเราก็รับใช้ตามของประทาน แล้วให้ทุกคนในทีมก็ ใช้ของประทานของตัวเอง การการการทำงานเป็นทีมก็จะเกิดผลมากมาย และการที่เราชนะตัวตนของเราได้นี้เราก็สามารถควบคุมทีมของเราได้ให้เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันได้ ไม่เกิดการแตกแยก แล้วก็ทำให้คนในทีมของเรา มีการให้อภัยกันรักซึ่งกันและกัน แล้วก็ถ้าเราชนะตัวตนได้เราก็จะสามารถชนะ ลูกแกะชนะทุกคนในในกลุ่มแคร์ของเราได้ และการเกิดผลมากมายก็จะเกิดขึ้นค่ะ
ไม่รู้ว่าของประทานเราคืออะไร การที่เรา รู้ว่าของประทานเราคืออะไรก็มาจากการที่เรานั้นได้ลงมือทำครับอาจารย์ เมื่อเราลงมือทำสิ่ง ต่างๆมันก็จะยิ่งชัดขึ้นมาก็ทำให้เรารู้ว่าของประทานเราคืออะไรดังนั้นเราก็ต้องเริ่มจากการลงมือทำแล้วก็ทำจาก เรื่องเล็กๆก่อนครับ ดังนั้นถ้าทำสำเร็จก็ มันก็จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น แล้วก็ เราก็ต้องมีชีวิตที่ ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าแล้วก็ ใกล้ชิดผู้นำด้วยครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมีการทรงเรียกมันก็จะ ชัดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราไปลงมือทำมันก็จะถูกต้องครับนะอย่างเช่นคริสตจักรตะโกก็เป็นคริสตจักรที่บุกเบิก พวกเราก็ทำตามในสิ่งที่เราถนัด ทำมาออกเยี่ยมคนเป็น หลายปีครับจะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีผู้นำเข้ามานะครับเราก็รวมตัวกัน นะครับมันก็ชัดขึ้นว่า พระเจ้าก็ต้องการให้เราเติบโตพระเจ้าก็ต้องการที่จะใช้เราดังนั้นพระเจ้าก็ฝึกผม ในเรื่องของการที่จะทำโปรแกรมอะไรต่างๆครับเพราะฉะนั้นผมก็ฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเห็นว่าเรา มีของประทานในเรื่องใดครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าแล้วก็ผู้นำก็ให้โอกาสในการที่จะ แสดงออกครับ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ
ที่สำคัญก็คือเราไม่เพียงแต่รับใช้เราส่งเสริมทุกคนให้มีส่วนร่วมรับใช้ แล้วก็เราก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยปลดล็อกให้กับคนมากมายนะครับเมื่อเรารับใช้เราก็จะเห็นของประทานที่เกิดขึ้น ชัดเจนแล้วก็จะเราก็จะภาคภูมิใจว่าเราเป็นคนที่ใช้การได้
ก็สำคัญนะคะ แม้ผู้นำจะพาพายไปผิดทิศผิดทางก็พากันพายกลับได้นะคะ แต่ถ้า คน ภายในที่ อยู่ภายในแคร์ในกลุ่มนั้น เอ่อ เป็นคนขี้โวยวาย เป็นคนขี้ ที่ชอบทุ่มเถียง มันก็ทำให้เรือนั้นแตกนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะพายไปต่อได้นะคะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ต้องรักษาเรือไว้ก่อนนะคะ ก็คือรักษาความรู้สึก ความ เรียกว่าอะไรอะ เป็นเหมือนกาวที่อุดรูรั่วต่างๆนะคะ อย่าเป็นคนที่ไปกระแทกให้มันรั่วค่ะ เอเมนค่ะ
ครับ ผมเห็นด้วยฮะ พูดได้ดีมากครับพี่อีทเป็นเรื่องใหญ่ฮะว่าพี่น้องอาจจะมีของประทานแต่มีอันหนึ่งที่สำคัญมากเราอยู่ร่วมกับคนอื่นได้มากน้อยแค่ไหน ผมขอเปรียบเทียบสามีภรรยาที่รักกัน เมื่อเรารักกันเนี่ย บางครั้งเนี่ย เราต้องถ่อมใจมาก ถ้าไม่ถ่อมใจมากนะผมว่ามีเรื่องกันทุกวันแน่เลย หรือบางทีเรากับลูก เราอาจจะรู้หลักการ เรารู้ว่าต้องสอนแต่บางครั้งเขาอยู่ในภาวะที่สอนเราสอนเขาเขาไม่ฟัง เขาจะทำอย่างไร พี่น้องจะบอกว่าเอาตัดตัดพ่อตัดแม่ ตัดลูกมันตัดไม่ได้ สามีภรรยาบอกเลิกเลิกเลิกมันเลิกไม่ได้ มันไม่เป็นแบบอย่าง บางครั้งพระเจ้าก็ให้สถานการณ์บางอย่างมานี้คับขันมาก แทบจะมีน้ำตากันทุกวันเลยแต่ก็ต้องอดทน พระเจ้ากำลังอนุญาตให้เกิดขึ้นเพื่อเราจะได้แก้ไขชีวิตของเราในบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องตรวจสอบตัวเอง คนที่ผ่านวิกฤตต่างๆปัญหายากๆต่างๆวันหนึ่งเราก็จะช่วยแก้ปัญหาคนอื่นได้อย่างมากมายจริงๆเลย นะชีวิตของเราเมื่ออยู่ในความพอพระทัยของพระองค์ชีวิตเราพระเจ้าจะใช้และพี่น้องจะแปลกประหลาดใจเลยนะครับว่า เมื่อพระเจ้าใช้เราก็เกิดความยิ่งใหญ่ตามมาดังนั้นอย่าถือสา ความผิดตัวอื่นของคนอื่นอย่าถือสาความผิดของคนอื่นมากเกินไป พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อเราจะเป็นคนที่งดงามยิ่งขึ้น แล้วก็ขณะเดียวกันอย่าถือสาตัวเองอีโก้นะฮะอย่าคิดว่าตัวเราถูกเสมอ จงคิดว่า สิ่งที่ถูกต้องและดีที่สุดก็คือความถ่อมใจ ถ้าเราถ่อมใจและเก็บอาการที่เราไม่พอใจได้ อันนี้ก็นี่คือความเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริงนะครับ พูดน้อยกำกับปากเราได้อะนะเขาบอกปากนี่มัน <laughs> ลิ้นนี่มันชั่วใช่ไหม คือสิ่งชั่วที่อยู่ไม่สุขอ่ะมันพูดไม่หยุดเลย ก็ก็กำลังบอกเราว่าอืมเราแพ้แล้วนะ เราแพ้กับซาตานที่อยู่รอบข้างเราอ่ะ แล้วเราก็บ่นสีหน้าแล้วก็ไปทะเลาะเบาะแว้งให้คนนั้นคนนั้นเห็นคนที่เห็น คิดจักเหมือนเหมือนปราสาททรายนะฮะ ก็คือหมายความว่า มีอะไรนิดเดียวปราสาทนั้นล้มเลย ท่านโกรธนิดเดียวปราสาทนั้นล้มปึ้งเลย ต้องมาสร้างใหม่ <laughs> เสียเวลามากเลย ก็อยากให้เราระมัดระวังนะชีวิตของเราต้องเป็นชีวิตที่ พระเจ้าทรงพอพระทัยไม่มีอะไรตำหนิได้นะครับเหมือนอย่างในหนึ่งทิโมธีบทที่สามได้เขียนไว้ ครับ มีอะไรอีกไหมครับ
ครับ
ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
พี่น้องทุกท่านครับ